กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ คลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารีวิวเจ้านี่เลยครับผม HUD นะครับ Heads Up Display นะครับผมก็เป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่า เสียบเข้ากับช่องพอร์ต โอ บี ดี ทู นะครับของรถยนต์ที่มีกล่อง อี ซี ยู ควบคุมการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีช่อง โอ บี ดี ทู กันทั้งหมดแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ การติดตั้งเอาการติดตั้งก่อนก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับผมจะมีสายนะครับ สายออกจากตัวเครื่องนะครับผมก็มาเสียบที่
ตัวนี้เลยนะครับ เป็นช่อง โอ บี โอ บี ดี ทู นะครับ ของรถ
รุ่นนี้นะครับ Celerio นะครับผมก็จะส่วนใหญ่รถส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใต้คอพวงมาลัยกันนะครับ ก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ เพื่อนๆอาจจะเก็บสายไฟดีกว่าที่ผมทำอยู่ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมนี่เก็บงานแบบดิบๆเลยนะครับ ก็เอามาพันพวงมาลัยแล้วก็เอาขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆอาจจะร้อยเข้าไปด้านในนะครับ เก็บสายออกมาด้านนอก แล้วก็ต่อออกมาอย่างนี้ก็น่าจะดูดีของผมหน่อยนะครับ อันนี้ผมทำแบบลวกๆไว้เผื่ออยากรื้อออกก็ง่ายหน่อยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับการติดตั้งนะครับสำหรับการติดตั้งไว้ที่คอนโซลใช้อะไรติดตั้งนะครับ ก็ใช้เป็นกาวสองหน้านะครับ สาม เอ็ม นะครับ ก็ติดไว้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แน่นดีนะครับ ไม่ได้หลุดหรือว่าอะไรง่ายๆนะครับ กาวกาวแน่นดีนะครับ เช็ดพื้นผิวทำความสะอาดดีๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะติดตั้งนะครับผม ก็รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น C3 Navi นะครับ ก็คือรองรับ Navigation นะครับ Navigator มี จี พี เอส นั่นเองนะครับ เรียกว่าเปิดบลูทูธนะครับ จากโทรศัพท์ โหลดแอปพลิเคชันของเขานะครับ แล้วก็จะเข้าไปใน จี พี เอส ในแอปพลิเคชันของเขานะครับ มันจะเชื่อมต่อกับตัวเครื่องตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นลูกศรชี้บอกทิศทางเรานะครับ อีกกี่กิโลเมตรเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ อีกกี่กิโลเมตรถึงจุดหมายปลายทางนะครับ แล้วก็อีกเวลาอีกเท่าไหร่จะถึงจุดหมายปลายทาง ที่ความเร็วที่เรากำลังขับขี่อยู่นะครับ ถึงเราจะออกจากแอปพลิเคชันจากโทรศัพท์นะครับ ไปใช้งานอย่างอื่นนะครับ ตัวแผนที่ก็ยังจะแสดงอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนิดนึงนะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็เป็นเรื่องของระบบ จี พี เอส นั่นเองนะครับ ก็เรามาดูการใช้งานกันนะครับผม ก็เสียบ โอ บี ดี ทู เข้าไปแล้วนะครับ สตาร์ทรถมันจะขึ้นมาเลยนะครับ จะเปิดเครื่องอัตโนมัติเลย ตอนแรกก็น่าจะมีการ Connect อะไรนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ตั้งค่าภาษาอะไรอย่างนี้ครับ อันนี้ก็คือตั้งไว้แล้วนะครับ เพราะว่านั่นครับ เดี๋ยวเปิดสวิตช์กุญแจให้ดูกันก่อนนะครับ ผมจะ สตาร์ทให้ดูนะครับ โอเค ก็จะขึ้น แบบนี้นะครับผมเป็นการแสดงผลก็จะเป็นกระจกนะครับ ขยาย ตัวหน้าจอที่เพื่อนๆเห็นนี้นะครับ จะสะท้อนนี่นะครับ หน้าจอจะอยู่ด้านในนี้นะครับ มันจะกระจก จะสะท้อนไปขึ้นไปอย่างนั้นนะครับ ประมาณนี้ครับผมเวลาขับขี่ เราก็จะ ไม่ต้องละสายตาลงมาที่ หน้าปัดเรือนไมล์ตัวนี้นะครับ เราสามารถ ดูได้จากตรงนี้นะครับ เพียงแค่ สายตาลงมานิดเดียวเองนะครับ คือ ทำให้เราไม่เสียการควบคุมนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดี อีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ ปรับแสงนะครับ ถ้ากลางวัน แดดจ้าหน่อยก็จะ มองเห็นชัดขึ้นนะครับ กลางคืนก็จะหรี่ แสงไฟลงให้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่แดดจะจัดมากๆนะก็ยังมองเห็นอยู่นะครับผม ก็ไม่ได้ถือว่ามองยากอะไรนะครับ แต่ก็อาจจะ สีจางลงบ้างนะครับ ก็ ตัวนี้ก็บอก ทั่วไปนะครับ บอก เรียกได้ว่าเกือบจะทุกอย่างเลยนะครับ เหมือนเครื่องสแกนในศูนย์บริการหรือ อู่ที่มาตรฐานที่มีเครื่องสแกนนะครับ ที่ ไว้วิเคราะห์ปัญหารถยนต์นะครับ เรียกได้ว่าก็จะ ทำงานได้เกือบเทียบเท่ากับเครื่องมือพวกนั้นเลยนะครับ แต่ก็อาจจะ ไม่ได้ตรงกับจุดประสงค์การใช้งานเท่าไหร่ เพราะว่าตัวนี้เราใช้ดูข้อมูลรถ อุณหภูมิหม้อน้ำ รอบเครื่องยนต์โวลต์แบตเตอรี่อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็มันทำได้เหมือนกันแต่ไม่เหมาะนะครับ อันนี้เอาไว้ดูอย่างนั้นมากกว่านะครับ ก็จอตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับได้หลายรูปแบบนะครับ โดยกดที่ตัว เอ็ม นี้นะครับ จะเลื่อนไปแบบต่างๆนะครับ อ่า นี่อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีกี่แบบนะครับ สาม สี่ ห้า อันนี้ไม่ใช่นะครับ ห้า นะครับ หก เจ็ด แปด ได้ถึงแปดแบบนะครับ แต่ละแบบก็จะแตกต่างกันออกไปในเรื่องของวัดรอบความเร็วแล้วก็ ค่าที่จะบอกออกมานะครับ ตัวนี้ผมตั้ง ไว้เป็นตัวนี้นะครับ ก็จะบอกรอบเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่า Celerio เกียร์ธรรมดานะครับ ไม่มีวัดรอบมาให้นะครับ ก็ได้ดูวัดรอบตรงนี้นะครับ แล้วก็มีความเร็วเป็นตัวเลขดิจิตอลตรงกลางนะครับ รวมถึง อี ซี ที นะครับ ก็มีบอก ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด นะครับ เป็น Engine Coolant Temperature นั่นเองนะครับ ก็คืออุณหภูมิ อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนั่นเองนะครับ ก็จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เพิ่งสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ก็สูงสุดก็ Celerio นะครับ จากประสบการณ์ที่ใช้มาสักพักก็จะสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นโวลต์แบตเตอรี่นะครับ สิบสามจุดเจ็ด นะครับ ถัดลงมานะครับ ข้างล่าง วี แอล ที นะครับ เป็นโวลต์แบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ตรงนี้เราก็จะสามารถเช็คได้ว่าแบตเตอรี่ของเรา ดีหรือเปล่านะครับ มีการชาร์จปกติไหมนะครับ รวมถึงตอนที่ เราดับเครื่องยนต์มันก็จะบอก โวลต์ในขณะที่ไดชาร์จไม่ทำงานนะครับ ว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยต่ำกว่า สิบสอง โวลต์หรือเปล่านะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ เอฟ ยู อี นะครับ เป็น อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ศูนย์จุดห้า นี่เป็น ศูนย์จุดห้า ลิตรต่อ ร้อย กิโลเมตร หรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ มันก็จะเพิ่มเพิ่มขึ้นขึ้นลงลง อันนี้ไม่ได้ศึกษาเท่าไหร่นะครับผมเพื่อนๆที่รู้ก็แนะนำกันได้นะครับ โดยที่เราแต่ละจอนะครับ เราก็จะสามารถปรับตั้ง ตัวบน สุดแล้วก็ตัวล่างสุดได้นะครับ ว่าจะให้เป็นค่าอะไรนะครับ โดยที่ จะตัวบนสุดจะ ตัวปรับตัวที่ตัวนี้นะครับ กดเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ อันนี้ตัวล่างนะครับ เอ็ม เอ พี นะครับ เป็น แรงดันอากาศท่อ ไอ ดี นะครับ อันนี้ โอ ไอ ที นะครับ อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ หกสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ A ทับ F นี่ก็คือส่วนผสมอากาศ กับน้ำมันนะครับ อ่า ที ซี พี นี่เป็นวัดบูสต์เทอร์โบนะครับ จะหน่วยเป็นบาร์นะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินไม่มีเทอร์โบนะครับ ไม่รู้มันขึ้นติดลบไปนะครับ กดอีกทีก็เป็น boost วัด boost เทอร์โบเหมือนกันนะครับ หน่วยเป็นปอนด์นะครับ พี เอส ไอ นะครับ กดอีกทีนะครับ เป็น เอ็ม ไอ เอ็น นี่ก็คือเป็น เวลานะครับ ระยะทางต่อทริปนะครับผม แล้วก็ ดี ไอ เอส นะครับผมเป็นระยะทางขับรถนะครับ แล้วก็ เอ เอส แอล นะครับ ตัวนี้จะเป็นระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับ ก็ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ กดอีกที่ ก็เป็นโวลต์แบตเตอรี่นะครับ วี แอล ที นะครับ เหมือนกับตัวกลาง แล้วก็ ดี ไอ อาร์ นี่จะเป็นทิศทางการขับขี่รถนะครับ เป็น ทิศของเข็มทิศนั่นเองนะครับ เอส อี นะครับ แล้วก็ อาร์ ที ซี ตัวนี้เป็นเวลานะครับ เราสามารถ ปรับตั้งได้ภายหลังนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้แล้วนะครับ บ่ายสามสามสิบหกนะครับ ก็จะเคลื่อนจากรถยนต์นิดหน่อย บ่ายสามสามสิบเจ็ดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ จี พี เอส นะครับ นี่เป็น ตัวเลขดาวเทียมนะครับ เป็นหมายเลขดาวเทียมนั่นเองนะครับ แล้วก็ อี ซี ที ก็ Engine Coolant Temperature นะครับ เหมือนด้านบนสุด แล้วก็ อาร์ พี เอ็ม เป็นรอบเครื่องยนต์ที่เป็นเป็นตัวเลขนั่นเองนะครับ อ่า นี่ก็หมดแล้วนะครับผม ตัวด้านบนเราก็สามารถปรับได้ทางตัวซ้ายนะครับ ว่าจะให้เป็นค่าอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้เลย อ่า แล้วก็กดมันจะมีเพื่อนๆก็อยากมีหลายแบบนะครับ เพื่อนๆปรับตั้งกันได้นะครับ การปรับตั้งก็เหมือนหน้าแรกเลยนะครับ ปรับตั้ง นี่มี test อะไรให้ด้วยนะครับ เป็น Speed Test แล้วก็ Brake Test นะครับ นี่ผมยังไม่เคยลองเล่นนะครับ อ่า อันนี้เป็นเรียกว่าดู Data Real Time นะครับ ของเครื่องยนต์ เพื่อนๆก็สามารถเลื่อนดูได้นะครับ มีใครที่อยากรู้อะไรนะครับ ผมพอดีผมไม่ค่อยรู้ลึกขนาดนะครับ ก็จะมี Lube Status Engine Load Coolant Temp Fuel อะไรอย่างนั้นนะครับ ก็เลื่อนดูได้นะครับผม อันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ไปหลายแบบนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะตั้งค่านะครับผมให้กดตัว M ค้างไว้นะครับ ก็จะมีให้ตั้งค่านะครับผม อ่า ผมพูดผิดไป Data Stream จะอยู่ตรงนี้นะครับ Data Stream ก็กดดูได้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็น่าจะเหมือนตัวตัวแรกที่เข้าดูนะครับ น่าจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ ถ้าจะกลับก็กดปุ่ม M อีกทีนึงนะครับ มี Driving Test แล้วก็ โอ บี ดี Diagnose น่าจะเป็นการเรียกดูปัญหานะครับผมตัวเลขอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ครับ เรียกดูโค้ดนะครับ เรามาดู Setting กันนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ อันนี้เป็นตั้งค่าภาษานะครับ จะไม่มีภาษาไทยนะครับ มันเห็นชัดหรือเปล่า Language Set นะครับ แล้วก็ Sound Switch Speed Alarm นะครับ เราสามารถตั้งได้ว่าให้ความเร็วเท่าไหร่ แล้วจะมีเสียงเตือนเรานะครับ สมมุติตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ พอถึงเราขับถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ มันก็จะดังเตือนนะครับ แล้วก็ Coolant Alarm นะครับ เราก็จะสามารถตั้งได้ว่าอุณหภูมิ น้ำหล่อเย็นของเรานะครับ น้ำยา Coolant ของเรา อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ เราอันนี้ทางร้านแนะนำไว้ที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนนะครับผม ก็จะช่วย save เครื่องยนต์เราไม่ให้เกิดปัญหานะครับ ก็จะมีแสงเตือนขึ้นมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี อาร์ พี เอ็ม Alarm นะครับ เราก็จะสามารถตั้งค่ารอบเครื่องยนต์ได้ว่าถึงรอบเท่าไหร่นะครับ มันจะดังเตือนเรานะครับ อ่าแล้วก็แบต alarm นะครับ ตั้งค่าได้นะครับ ว่าจะให้กี่โวลต์แล้วก็เสียงเตือนดังก่อนที่จะมีรถมีปัญหานะครับ เราสามารถตั้งค่าได้โดยกดปุ่ม M นะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ สิบเอ็ดจุดห้า โวลต์นะครับ เพื่อนๆกดบวกกดลบได้ที่ตัวนี้นะครับ อันนี้กดบวก อันนี้กดลบนะครับผม ถ้าโอเคแล้วก็กด M นะครับ แล้วก็ถัดไปมีเยอะเหมือนกันนะครับ Speed Adjust ให้เพื่อนๆลองเล่นดูนะครับ มีจะบอกเท่าที่รู้นะครับ ก็จะมี Engine Size นะครับ ก็กดเข้าไป สามารถเลือกได้นะครับ เป็น หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หรือว่าเครื่อง สองพัน อันนี้เป็น Celerio เครื่อง หนึ่งพัน ซีซี ผมก็เลือกไว้ที่ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรนั่นเองนะครับ ก็ Fuel Adjust อะไรอย่างนี้ผมไม่รู้จักนะครับ ก็เพื่อนๆซื้อมาแล้วก็ลองไปเล่นดูกันได้นะครับ บางทีอาจจะโฟกัสบ้างไม่โฟกัสบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ถ้าเราจะอยากจะกลับนะครับผมให้กด back รัวๆเลยนะครับ จนถึงข้างบนจะอ่านว่า return นะครับ ก็กด M นะครับ แล้วก็กดขึ้นไป return อีกครั้งหนึ่งกด M นะครับ ก็จะกลับมาหน้านี้นะครับ ผมประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนแรกๆ ถ้าอันนี้นะครับมันจะเป็นปุ่มปุ่มเปิดนะครับ ให้กดค้างไว้นะครับ ตอนแรกน่าจะได้กดอยู่นะครับ หลังๆก็ไม่ต้องกดแล้วนะครับ ทันทีจากทันทีที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์ มันก็จะติดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับ ก็ถือว่าเอาไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อมาใช้งานนะครับผม หรือว่าคนที่ซื้อมาแล้วเพิ่งซื้อมาใหม่ๆนะครับ ยังใช้งานไม่เป็น ก็สามารถที่จะดูรีวิวบ้านๆของผมนะครับ ซึ่งผมก็อยู่บ้านนอกนะครับ น่าจะไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับ ประเด็นหลักเรามารู้การเซตค่าอะไรพื้นฐานพื้นฐานดีกว่านะครับ จะได้รู้นะครับ จะได้เรียกว่าอะไร จะได้ใช้งานเบื้องต้นก็จะได้ใช้งานเป็นกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ในกล่องผมไม่ได้รีวิวนะครับ มันจะมีผ้าตัวนี้นะครับ ให้เช็ดตัวเลนส์นี้หรือเปล่านะครับ น่าจะไว้เช็ดเลนส์กระจกนี้นะครับอ้อลืมไปเรื่องราคานะครับผมราคาอ่าผมจำไม่ได้จริงๆนะครับ แต่จำได้ว่า สองพัน นะครับ น่าจะ สองพันหนึ่งร้อย อะไรประมาณนี้นะครับผมไปปลายหน่อยๆ แต่ซื้อช่วงโปรนะครับ ก็โปร สิบเอ็ด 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 สิบสอง สิบสอง อะไรอย่างนี้นะครับ ใน Shopee Lazada ก็มีกันทุกเดือนนะครับ ผมซื้อเป็นโปรนั้นก็ได้มาในราคา ใช้โค้ดส่วนลดแล้วใช้คอยด้วย แล้วก็ ได้มาราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ แปดร้อย เท่าไหร่นี่แหละครับผม ก็มีเศษๆหน่อย ก็ประมาณนี้ครับผม คิดว่าน่าจะรีวิวหมดแล้วนะครับผม น่าจะไม่มีก็น่าจะลืมอะไรไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ